สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก มื้อนี้มาดำน้ำยิงปลากลางคืนกับอ้ายกบอีกแล้วนะครับ มาดำปลาข่อนะครับ หรือว่าปลาช่อนนั่นแหละครับ จังใดฝากติดตามอ้ายกบด้วยครับ เฟซบุ๊กพรานกบ ใครชื่นชอบหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ คลิปนี้ไปลงกะค่อนข้างที่จะขุ่นสักเล็กน้อยนะครับพี่น้อง ถึงมาก <laughs> ปลากะหลายคือเก่านะครับ ก็เลือกเอา บางตัวก็คิดว่าใหญ่ก็ยิงนะครับ จังใดก็เบิ่งกันไปยาวๆนะครับ ไหลไปเลยพี่น้อง มาดูว่าผมสิได้จักตัวนะครับ มื้อนี้นะครับ ตัวหลุดก็มี นับไปพร้อมๆกันพี่น้อง จัดไป กัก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  ได้ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง อู้ว่าสิเห็นว่ะ ฟุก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  น้ำขุ่นมากพี่น้อง ไอ้กบอยู่พูดเด้อบ่นะเขากำลังสิขึ้นไฟแล้ว อู้ มองอะไรบ่เห็นเลย <sighs> ได้ปลากี่ตัวก็ไม่รู้ นี่เลยครับปลาได้มามื้อนี้เนาะ ประมาณจาก2 โลนี่แหละครับ หัดใหม่เนาะแบบนี้แหละพี่น้องสายตาก็สั้นอู้เสียดาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ